สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในบทความที่ชื่อเอ่อรำลึก สี่สิบเก้า ปีด้วยจิตใจแห่งความหวัง เพราะการระลึกถึงอดีตคือการปลุกอนาคตของประชาธิปไตยไทยตอนที่ สอง
ครับ บทความนี้เขียนโดยคุณภูสันเย็น เผยแพร่ทางเพจ Facebook ทางใหม่เพื่อสังคมที่ดีงามครับ
ค่ะ ซึ่งบทความนี้น่าสนใจมาก คือไม่ได้แค่พูดถึงเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ย้อนหลังไปเฉย
อืม ใช่ครับ เขาใช้เหตุการณ์นั้นเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสังคมไทยปัจจุบันเลยนะ คือมองว่าเรากำลังอยู่บนทางแยก
ๆ ทางแรกยังไงคะ
คือด้านหนึ่งเราก็มีความเจริญทางวัตถุเยอะแยะไปหมด แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยบทความใช้คำว่าความล้าหลังทางจิตสำนึกประชาธิปไตยครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการลองสกัดบทเรียนสำคัญสำคัญจากบทความนี้ออกมาเนอะ เพื่อจะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็อาจจะมองไปถึงอนาคตประชาธิปไตยไทย
ครับผม บทความชี้ว่าเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่แพงมาก เตือนใจว่าถ้าสังคมละเลยความยุติธรรม ไม่ฟังเสียงประชาชนผลจะเป็นยังไง
แล้วเขาก็สรุปออกมาเป็น สาม บทเรียนหลักๆสำหรับวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทเรียนแรกเลยที่ผู้เขียนเน้นมาก ๆ คือการเคารพสิทธิมนุษยชน แล้วก็ความเห็นต่าง
อืม พื้นฐานเลยนะคะ
ครับ คือบทความมองว่าแกนหลักประชาธิปไตยมันต้องเริ่มจากการเคารพความเป็นมนุษย์ของกันและกันก่อนเลย ให้สิทธิทุกคนแสดงความเห็นเท่าเทียมกัน
แล้วก็ต้องมองความแตกต่างหลากหลายเป็นเรื่องดี เป็นพลัง ไม่ใช่ภัยคุกคาม
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมาก แล้วยิ่งพอมาถึงยุคโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ เรื่องนี้ยิ่งชัดเลย
บทความพูดถึงความจำเป็นเร่งด่วนเลยนะ ของสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันทางปัญญา
ภูมิคุ้มกันทางปัญญาหมายถึงยังไงคะ
ก็คือความสามารถที่จะรับฟังข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณนะครับ แยกแยะได้ ไม่ใช่เอ่อเชื่อไปหมด หรือตกเป็นเครื่องมือของความเกลียดชังข่าวปลอมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ คือต้องมีสติในการรับสื่อนั่นเอง แล้วการเคารพคนเห็นต่างเนี่ยแหละที่บทความมองว่าสำคัญมากต่อการเติบโตของประชาธิปไตย
ครับ เพราะถ้าขาดตรงนี้ไปเนี่ยบทเรียนจากอดีตก็บอกว่าความขัดแย้งมันบานปลายได้ง่ายมาก การสร้างภูมิคุ้มกันนี้เลยสำคัญต่อการอยู่ร่วมกัน
ซึ่งการจะสร้างภูมิคุ้มกันแบบนั้นได้ มันก็อาจจะ อืม ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่มันเอื้อด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นก็โยงไปบทเรียนที่ สอง ที่บทความพูดถึงพอดี คือระบบการเมืองที่โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
อันนี้ปัญหาคลาสสิกเลยนะคะ
ครับ ผู้เขียนชี้ไปที่ปัญหาที่เราก็รู้ๆกันอยู่ อย่างเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน การซื้อเสียง การใช้อำนาจแบบไม่ถูกต้อง พวกนี้มันกัดกร่อนความไว้ใจในระบบไปเรื่อยๆ
แล้วทางแก้ที่บทความเสนอคืออะไรคะ
คือต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมความรับผิดชอบขึ้นมาให้ได้ ทั้งฝั่งคนมีอำนาจที่ต้องพร้อมให้ตรวจสอบ กับฝั่งประชาชนเองก็ต้องตื่นตัวติดตาม
อืมอืม
รัฐต้องเปิดข้อมูลให้โปร่งใส สื่อต้องทำงานได้อิสระ แล้วคนทั่วไปต้องถามได้ตรวจสอบได้ โดยไม่ต้องกลัวนะครับ
เหมือนเปลี่ยนมุมมองว่า ประชาชนไม่ใช่แค่ผู้รับคำสั่ง แต่เป็นเจ้าของอำนาจ เป็นหุ้นส่วนสร้างประเทศจริง
ถูกต้องครับ ซึ่งก็นำมาสู่บทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลย
ๆ คืออะไรคะ
บทเรียนที่ สาม ครับ การมีประชาชนที่ตื่นรู้ และไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม
อืม อันนี้เน้นที่ตัวประชาชนเลย
ใช่ครับ บทความย้ำเลยว่าหัวใจหรือพลังขับเคลื่อนประชาธิปไตยจริง ๆ เนี่ย อยู่ที่ประชาชน ไม่ใช่แค่กฎหมายหรือโครงสร้างอย่างเดียว
ถ้าคนในสังคมเฉยๆ ชาๆ ยอมรับเรื่องไม่ถูกต้องจนชิน สังคมก็พร้อมจะถอยหลังว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วคำว่าประชาชนที่ตื่นรู้ ในความหมายของบทความนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นนักเคลื่อนไหวกันทุกคนนะ แต่คือพลเมืองธรรมดาธรรมดานี้แหละ ที่แบบใช้เหตุผล รู้เท่าทันสื่อ ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ กล้าถามในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร
แล้วก็มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำว่ามีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์นี่สำคัญมาก คือไม่ใช่แค่ต่อต้านด้วยอารมณ์ แต่การเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมีสติ เข้าใจปัญหา วิจารณ์อย่างมีหลักการ หรือเสนอทางออกได้
อืม เป็นภาพของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งจริง ๆ นะคะ
ครับ บทความมองว่านี่แหละคือหัวใจของการพัฒนาเลย
งั้นสรุปแล้วแก่นหลักที่บทความอยากจะสื่อผ่านการรำลึกตกตุลาก็คือ ไม่ใช่แค่จำความสูญเสีย แต่คือการตระหนักว่าเสรีภาพ ความยุติธรรม ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องช่วยกันปกป้องตลอดเวลา
ถูกต้องครับ อย่างที่บทความทิ้งท้ายไว้คมคายมาก ว่าสังคมที่เรียนรู้จากอดีต จะไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิม
อืม
การเผชิญหน้าอดีตอย่างมีสติ รับผิดชอบปัจจุบัน และมองไปข้างหน้าด้วยความหวังเนี่ยแหละครับ คือทางที่จะพาเราไปสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงได้
เป็นข้อสรุปที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อด้วย คือบทความเน้นเรื่องประชาชนที่ตื่นรู้ กับการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ
ครับ
โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะท่วมท้นไปหมดแบบนี้
ครับผม
คำถามคือ ไอ้เจ้าภูมิคุ้มกันทางปัญญาที่จะทำให้เรามีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์จริง ๆ โดยไม่ตกหลุมความแตกแยกหรือความเกลียดชังเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วเราแต่ละคนจะสร้างหรือพัฒนาภูมิคุ้มกันที่ว่านี้ขึ้นมาในตัวเองได้ยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ